สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวเมษได้เป็นไพ่ Two of Wands แล้วก็เป็นไพ่Hierophant The Magician 10 เหรียญ ปิดด้วยไพ่ Eight of Pentacles โอเคครับทีนี้เรามาดูกันนะครับดวงของชาวเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างเท่าที่ดูนะครับดาวประจำตัวของชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนพันธุอ่อนกำลังลงเป็นนิดแต่กำลังจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมาเข้าเรือนปุตตะนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเวลาโคจรเป็น5กับลัคนาเนี่ยมันเป็นพินทุบาทเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเรือนอารมณ์เนี่ยเวลาดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้ามาดาว อังคารนะครับจริงๆอาทิตย์อังคารเสาร์เนี่ยที่ไม่คือมันจะเป็นพินทุบาทเรื่องอารมณ์ดังนั้นควรที่จะไม่มีดาวอยู่ในเรือนอารมณ์แต่ทีนี้ดาวมันจรลงมาปุ๊บเนี่ยนะมันอาจจะทำให้ชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวอังคารนั้นน่ะจะส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวราหูด้วยที่เล็งกันได้ตำแหน่งคู่ธาตุลมมันก็อาจจะทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอันนี้ควรที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่โดยภาพรวมแล้วไพ่บอกว่าแถวบนเนี่ยดีหมดเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูลุ้นแถวล่างกันต่อเนาะเพราะว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกำลังปรับและ control ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้สามารถที่จะใช้ความคิดใช้สติในการตั้งมั่นกับในเรื่องของการตัดสินใจดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่3ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้านะครับเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับในเรื่องของสติความคิดในเรื่องของการไต่ตรองการบริหารการจัดการในเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ Hierophant คือการเรียนรู้คือการพัฒนาตัวเองส่วนไพ่สองไม้คือชาวราศีเมษอาจจะดูมีอารมณ์ความรู้สึกที่แบบมี passion มีความรักมีการตื่นรู้ในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะมองการไกลนะครับแล้วก็สามารถมองไปถึงในเรื่องของอนาคตได้ดีขึ้นและคุณสามารถควบคุม balance การที่เรากับเขามีความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กับกันและกันได้ดีขึ้น8เหรียญนะครับหมายถึงความรักความสัมพันธ์ดูมีความสม่ำเสมอมีการดูแลกันเอาใจใส่กันและกันได้มากขึ้น10เหรียญความรักความสุขการเติมเต็มสิ่งต่างๆมีความแฮปปี้นะครับมีความสุขมีความมั่นคงมีในเรื่องของการ ใส่ใจดูแลกันและกันมีโอกาสจะมีคอมมิตเมนต์เกิดขึ้นนะครับกับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษดาวศุกร์ก็โคจรกุมลัค ดาวศุกร์คือดาวคู่เวลาโคจรมากุมลัคของชาวเมษเนี่ยจะได้ตำแหน่งประนะครับปรักเกษตรเนี่ยหมายถึงเขาเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วมีโอกาสที่เขาอาจจะมาเข้าหาเราดีขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเอ็นเอียงมาทางเราดีขึ้นให้ความสำคัญกับตัวเราดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะสำหรับชาวราศีเมษ ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับความรักความสัมพันธ์จะแปรเปลี่ยนไปเช่นไร ไพ่ใบแรกแถวล่าง คิงถือเหรียญ5เหรียญ ไพ่ The Tower Empress ใบสุดท้ายคือDevil อิทธิพลใต้สำหรับ Hierophant มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไพ่ตรงนี้นิดหนึ่งเพราะ Hierophant มันตรงกันเราจะได้เห็นภาพ Hierophant เนี่ยมา2ใบเขาเรียกว่าไพ่ double ไพ่ double เนี่ยหมายถึงไพ่ที่มันดูมีพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณเนาะมันแปลว่าพระสังฆราชมา2ใบแปลว่าคุณจะต้องใช้สติในการตั้งมั่นกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดตรงเป้าหมายนะครับมันถึงจะทำให้ทุกอย่าง เคลียร์คัดแล้วก็จบไปเนี่ยไพ่ The Tower ในบางครั้งคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันบ้างการไม่เข้าใจกันบ้างมีปากมีเสียงกันบ้างเพราะว่าอะไรครับอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรเป็นพินทุบาทเรื่องอารมณ์เล็งไปที่ดาวราหูด้วยเนาะมันก็อาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในบางเวลาในบางครั้งที่อาจจะใช้ ความรู้สึกในเรื่องของการแบบหุนหันพลันแล่นทำอะไรอาจจะดู ใช้ในเรื่องของการตามอารมณ์มันก็เลยทำให้มีปัญหามีการทะเลาะกันได้บ้างนะครับเพราะสาเหตุเกิดจาก Devil เนี่ยหมายถึงความไม่ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ที่ดูไม่ลงตัวหรือเป็นความรักเผื่อเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เราค่อนข้างเคว้งในเรื่องของความรู้สึกมี5เหรียญมาบางครั้งคุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้ตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการเรารู้สึกว่าเราพยายามฝ่ายเดียวแต่เขาอะมีความรู้สึกแบบปล่อยปละละเลยคุณอาจจะพยายามมากอาจจะพยายามกับเราบ้างแต่แป๊บเดียวเขาก็เลิกไปละเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้แบบ ทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมหรือความชัดเจนขนาดนั้นก็ได้มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเฟลและเรามีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเขาอาจจะดูมี something wrong บางสิ่งบางอย่างจากไพ่ Devil อยู่นะครับก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความแบบ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรืออาจจะดูมีความรู้สึกที่แบบต้องการความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่าไหร่เพราะมีความรู้สึกแบบเหมือนเขาอาจจะดูทำอะไรลับๆล่อๆดูเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปมันทำให้เราแบบ ว้าวุ่นนิดนึงประมาณนี้เนาะก็อาจจะดูเหมือนกับไม่ได้รับการใส่ใจการเติมเต็มอย่างที่บอกไปแต่นะไพ่บอกว่าถ้าเราใช้ความคิดใช้สติในการปรับการแก้ไขมันอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่ใบนี้คือไพ่ Hierophant กับไพ่ Magician คือคุณต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองสักนิดหนึ่งเพื่อให้มัน balance สมดุลแล้วก็ให้มันเกิดความแบบ ปรับเข้ากันได้ดีขึ้นน่ะมันก็จะทำให้แบบมันมีการ commit ต่างๆได้ดีขึ้นหรือความรักความสัมพันธ์มันเริ่มมีอนาคตเพราะว่าการปรับที่มันจะ เติมเต็มของความรู้สึกให้กับกันและกันมันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความประทับใจเกิดความรู้สึกดีๆดาวศุกร์เนี่ยโคจรกุมรักดาวศุกร์คือดาวคู่แล้วโคจรกุมรักคุณเนี่ยนะแปลว่าเขาอะนะยังไงก็ยังอ่อนให้กับตัวเราได้และให้ความสำคัญกับตัวเราได้ถ้าตัวเราเองพยายามปรับปรุงวิธีการนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาในลักษณะของการที่ ให้เกียรติกันและกันเนาะแล้วก็พยายามตัดสินใจหรือพูดหรือคิดอะไรเนี่ยถนอมน้ำใจกันแคร์กันให้มากหน่อยแล้วอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นดูเคลียร์มากขึ้นนะครับเพราะว่ายังไงไพ่มันก็เตือนขึ้นมาว่าคุณมีโอกาสได้10เหรียญ10เหรียญหมายถึงความมั่นคง2เหรียญ2ไม้หมายถึงการมองการไกลนะครับการที่เรามองการไกลถึงในเรื่องของอนาคตมันก็จะทำให้คุณมีอนาคตถึง10เหรียญได้10เหรียญเนี่ยหมายถึงความสุขความสมหวังความบริบูรณ์หมายถึง สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาแล้วทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนั้นมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวนะครับหรือว่าเคลียร์ความชัดเจนได้ดีขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่า10เหรียญยังไงมันก็เป็นโอกาสของความรักที่ หมายถึงว่าเราอะมีโอกาสที่จะทำให้เขาเอ็นเอียงมาทางคุณได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้เขาอะอยากจะมีเราแล้วก็คอมมิตกับเราได้มากขึ้นแล้วก็สานสัมพันธ์ต่อกันนะครับมีอนาคตร่วมกันมีความเป็น successful นะครับแบบนี้ก็เป็นไปได้ทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกว่าความรักของคุณคุณต้องใช้ความหนักแน่นความมั่นคงไปอีกสักระยะหนึ่งคิงถือเหรียญนะครับแล้วก็ต้องควบคู่กับในเรื่องของการใช้สติในการตั้งมั่นแล้วก็ การเอาตัวรอดหรือการแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องถูกจุด เพราะถ้าเกิดเราแก้ไขได้ถูกต้องถูกจุด มันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อหรือมันเดินหน้าได้ หรือมันพัฒนาได้ดีกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่เราอาจจะดูขาดแคลน 5 เหรียญคือการขาดแคลน แต่คิงถือเหรียญคืออุดมสมบูรณ์ มันหมายความว่า ก่อนที่เราจะ ดี ก่อนที่เราจะมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย เราก็ต้องผ่านความขาดแคลน ผ่านความรู้สึกความยากลำบากไปก่อน หรือไม่ได้รับการใส่ใจจากเขาคนนั้น มันก็เป็นเรื่องปกติที่ความสัมพันธ์มันก็ต้องมีแบบ เงียบบ้าง ดีบ้างนะครับ หรือห่างบ้างอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องดูจังหวะ แล้วก็โอกาส แล้วก็เวลานะครับ ดังนั้นเราก็ควรที่จะหันกลับมาเยียวยาและรักตัวเอง แล้วมองการไกลอาจจะทำให้ทุกอย่างดูมีอนาคตมากกว่า แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่โฟกัสในสิ่งที่เรากำลังจมอยู่กับปัญหาจมอยู่กับอดีต มันจะไม่สามารถ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ ผมว่า ถ้าเกิดคุณอยากจมอยู่ในอดีตคุณจมได้นะ จมเอาให้ดิ่งเอาให้สุดเลย แต่ให้รีบฟื้นกลับมาให้เร็วที่สุด ไม่ใช่ว่าจมแล้วก็ปล่อยตัวเองดิ่งลงไปแบบนั้น แล้วไม่ตะเกียกตะกายที่จะขึ้นมา อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ คนเรายังมีรักโลภโกรธหลง เราก็ต้องมีอ่ะ เราก็ต้องทำ แต่มันต้องทำให้มันถึงที่สุดก่อน แล้วคุณต้องคิดให้ได้ ปลงให้ตก ตอนนี้ดาวคู่เนี่ยโคจรมาทับรักแล้ว ยังไงเขาก็ยอมที่จะอ่อนให้กับตัวคุณ และสามารถที่เขาจะเป็น อะไรที่สามารถตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ คุณยังได้รับการทวีตที่ดีจากเขาคนนั้นนะครับ หรือยังได้รับการใส่ใจการดูแลการเทคแคร์จากเขาคนนั้นแน่นอน แค่เราต้องพยายามทำให้ทุกอย่างมันเป็นรูปธรรมและความชัดเจนที่ดี แล้วก็เคลียร์ใจตัวเอง healing ตัวเอง แล้วคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ และความรู้สึกดีๆ ก็จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวเมษลัคนาเมษนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อย แล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Support ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ